ตอนนี้เสกอิลิคลายร้อนให้บัวบานนะครับแล้วก็เป็นการให้เขากินน้ำด้วย นะคุณหมอบอกว่าเขาสามารถอาบน้ำอะไรได้ปกติแต่ ช่วงเย็นๆหรือว่าตอนที่อากาศหรือฝนตกอุณหภูมิร่างกายมันต่ำอยู่แล้วไม่ควรทำให้อุณหภูมิร่างกายต่ำลงไป ตอนนี้ควรที่จะคลายร้อนให้เขานะครับ อาบน้ำให้เขาเครียดนะ ความเครียดของร่างกายเกิดได้จากหลายอย่างครับเดี๋ยวร้อน ตกเย็นมาหนาวอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ร่างกาย อะ เครียด ไม่ใช่เราเครียดจากสมองนะ <sighs>
มานะ
เป็นไงครับ
ปวดอื้อ
ปวดอื้อ เอาแล้วใครจะดูช้างนี่ คุณไม่ฉีดช้างล่ะ ฉีดก่อนแป๊บนึง โอเคนะครับก็ร่างกายอัปเดตเป็นรายวันหมอให้ยากินช่วงเช้า6 โมง 10 โมงแล้วต่อไปเป็นรอบบ่าย 2นะครับกินยา18เม็ดวิตามินซี7เม็ดวิตามินซีคือต่อต้านอนุมูลอิสระนะเฮ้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  เฮ้ ครับ เรามาลองดูครับ ไอเสกมันแกล้งผมว่าช้างลิ้นม่วงนะผมไม่ตกใจเลย คือเด็กเขาแยกไม่ออกนะว่าลิ้นม่วงเป็นยังไงนะเขาก็บอกมันม่วงนะ ถูกกันนะท่านผู้ชม เฮ้ยบัวบานกับเสกอิริถูกกันเป็นไปได้ไงนี่ อาจจะด้วยร่างกายเขาอ่อนเพลียนะครับแล้วก็ เสกเขาประคบประหงมบัวบานนะตลอดเวลาที่บัวบานป่วยนะเสกเขาปอกนั่นปอกนี่ให้กินนะ เห็นไหม ครับเดี๋ยว ไงลูกนี่ครับเป็นความผูกพันระหว่างครอบครัวนะ ก็คือว่าเราเลี้ยงช้างผูกพันน้องนุ่ง อะไรอย่างงี้ พอคนดูก็ผูกพันนะครับ ดูเขาทุกวันก็ผูกพันเหมือนกันใช่ไหมล่ะ เราก็ผูกพัน ซึ่งกันและกันนะอาศัยซึ่งกันและกัน เขาป่วยเราก็เป็นห่วงเขานะ ทุกคนเป็นห่วงหมดทุกคนลูกช้าง ป่วยทุกคนก็เป็นห่วงหมด นะครับ ให้เขาร่าเริงแจ่มใส สู้นะลูกสู้ ก็เหยียบสายยาง ที่จริงเวลาเรา ฉีดน้ำใส่ตัวเขาเนี่ยเขาจะฉี่นะ ช้างเวลาร้อนเนี่ยเขาจะ ตรงนี้ก่อนเลย นี่อู้ มันร้อนจริงนะครับร้อนอบอ้าว เย้ เขายังซึมๆอยู่ ยังมีราวเหล็กพิงเพิงไว้ดี เห็นไหมยังร้อนครับ พยายามไม่ให้เขาเครียด พยายามให้เขากินอาหาร พยายามให้เขาได้กินน้ำเยอะ ไป เล่นน้ำไปกินน้ำเล็กน้อยกินไปครับ สายออกลูก เล่นไปเดี๋ยวก็กินฮะ เล่นน้ำเฉย ดูสนับงาลูกสิ ไอ้บัวบวม แก้มบวม ที่คางบวมมาเลย ลงมาคางบวมแล้ว แข็งแรงครับแข็งแรงดี สู้ครับสู้ครับบัวบานสู้อยู่แล้ว ร้อนร้อนเขาร้อน มีสปาส่วนตัวด้วย นั่นนะ โอ้โห สบายมายหอสบายมาก ปิชเป่า โอ้โหโอ้โหเฮ้ยอะไรตอดวะ โอ้โหนึกว่าอะไรตอดตะกี้ เห็นอะไรกระดิกแวบๆตกใจหมด นี่ครับสภาพ เรา นอนเฝ้าช้างนะมีใบกล้วยให้กิน พันจะโป๊ะสลบไปแล้วพัดลมหนึ่งตัว เมื่อคืนนี้นะ มีซอฟเฟลนะครับ ต้องทำงานด้วยนะ มีซอฟเฟลว่าสภาพประมาณนี้นะ อันนี้ซองเอาไว้ใส่ช้าง เวลาฉีดยาต้อง save หมอไว้ เอาเล่นไปเลย การผ่อนคลายร่างกายไปเลย นะมันก็มีกินบ้างแหละนิดหน่อยครับก็ถือว่ากิน กินลูกกินลูกกินน้ำกินน้ำ สุดยอดลูก ไม่กินด้วย ไปกัดสายยางไว้เล่น <laughs> เอาไงนี่ กินน้ำละ โอ้โห ครับเล่นไปเล่นมากินน้ำสักอึกสองอึกก็ยังดีนะ อย่าคายน้ำเล่นสิลูก มาครับเสกอิลิมาครับ ทำหูกลางคืนเองอ่ะ ทำหูกลางคืนเองอ่ะ เสกอิลิคุณไปไหนมา ปัสสาวะอุจจาระ ไปให้เขาเล่นเลยสักครึ่งชั่วโมง ให้เขาเล่นมันเลย เขากินเยอะไหมเสกอิลิ กินมะพร้าวกินอะไร ไม่กินเนี่ยเยอะไหม ฮะ กินหมดเลย นี่ไง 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 ลองปอกว่าไม่ใช่อีกสักชั้นหนึ่ง
อันนี้ไม่ได้ปอก
นี่เฮ้ยกินน้ำแล้วเว้ยกินน้ำแล้วเว้ยนี่ เอออย่างนั้นก็กินน้ำนี่ มันกัดสายยางนะ ทำอะไร
ล้างไง
เอาไปเลยไม่เป็นไรล้างไปเลยไม่เป็นไร โอ้โห ให้เขาเล่นไปนะผมไปทำงานต่อดีกว่า